สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
<laughs> มื้อนี้อยู่บ้านนะคะกับแม่ก็คิดอยากเนาะแม่เนาะเฮาสิเฮ็ดอีหยังสู่พี่น้องกินแม่มื้อนี้
อยากข้าวปุ้น เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำป่นจ้า
เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำป่นสูตรสาวเฉิ่มแล้วก็สูตรแม่นี่แหละเนาะแม่เนาะ
<laughs> สูตรง่ายๆจ้า
เฮ็ดสูตร สูตรง่ายๆแต่ว่าแซ่บเนาะค่ะก็ไปเบิ่งเครื่องปรุงเอ้ยไปเบิ่งวัตถุดิบเนาะค่ะจะมีหยังแน่เนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ค่ะ เริ่มแรกนะค่ะก็สิมีสำคัญที่สุดเลยเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ขิงกระซ้ายจ้ะ
กระชายค่ะ
ขิงกระซ้ายจ้ะ
แล้วก็จะมีนะคะปลาทูเขาใส่เป็นปลาทูนะคะหรือว่าจะใส่ปลาคอปลานิ้นปลาหยังได้หมดนะแม่เนาะ
โอ้จ้า ลูกขิงใหญ่ก็มีด้วยจ้ะ
นี่เขาใส่ปลาทูค่ะแล้วก็มีใบมะกร
ใบมะกูรูด
ด หัวหอมพริกสดนะคะเดี๋ยวเขาสิต้มรวมกันนะคะเดี๋ยวให้แม่ล้างก่อนนะคะ
กระเทียมก็ใส่
กระเทียมน้ำหน่อยนึงบ่แม่
กระเทียมหน่อยหนึง
นะ นี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปตั้งหม้อกันนะคะที่จริงก็จะเป็นสูตรกี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นสูตรต้มนะมื้อนี้เขาเลือกใส่สูตรต้มค่ะ นี่พี่น้องตั้งหม้อกันนะคะเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดเนาะค่ะเขาค่อยเอาของมาใส่ไปเนี่ยค่ะ
ตั้งหม้อจ้า
นี่ค่ะตั้งน้ำให้เดือดๆละใส่รวมกันเลยนะคะ
จ้า ใส่รวมกัน
<laughs> ก็มีหัวหอมค่ะกระชายใบมะกรูดพริกสดเนาะค่ะเนี่ย
ใส่เกลือลงจ้ะ
เครื่องปรุงกับบ่มีอย่างไรเขาใส่แค่เกลือนะคะแล้วก็
ใส่เกลือ เกลือแล้วก็น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าบ้านสาวเฉิมเลยค่ะเดี๋ยวครับ นี่สูตรเด็ดค่ะสูตรป่น ปลาทูเขาก็ใส่พร้อมกันได้เลยเด้เนี่ยเนาะแม่เนาะ
จ้าใส่พร้อมกัน
ว่าเหาะน้ำฮ้อนเดือดเดือดสุดๆละ
ใส่พร้อมกัน
จองหนึ่งก้อนก็ได้เนาะแม่เนาะ
ใส่จองหนึ่งก่อน
ปัจจางแล้วเขาบ่ได้ยากหรอกค่ะเขาค่อยใส่ตื้มอีกก็ได้เพราะว่าน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกเขาปรุงสุกเรียบร้อยละ
จาง
มาค่ะเดี๋ยวเอาปลาทูลงกันนะค่ะ มาค่ะปลาทูค่ะปลาทูสองเข่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
ทูสองเข่ง
ทูเข่งน้อยเข่งหนึ่งเข่งใหญ่เข่งหนึ่ง
เพราะว่าเขาเฮ็ดแบบเข้มข้นเด้อค่ะบ่ได้เฮ็ดน้ำบ่ได้เฮ็ดสูตรน้ำลายลายอืม
ทูสองเข่ง จ้า
ไปค่ะไปเนี่ยถารอตอนนั้นนะเขาก็เอาปลาทูไปแยกต่ำเนาะค่ะ น้ำไปนะพี่น้องเตรียมเมือดไว้ทาค่ะ
เมียดกันจ้า
นี่พี่น้อง เมียดหรือเมือดแม่ส่วนหลายเพิ่นเอิ้น
แม่แม่ แม่เอิ้น
<laughs> เมียดเนาะบ้านเขาเอิ้นเมียด
แม่เอิ้นเมียด
นี่ค่ะเมียดก็สิมีกะหล่ำผักบุ้งแล้วก็ถั่วเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ไปฝอยจังซี่เด้อค่ะ ให้แม่ซอยกะหล่ำไปก่อนค่ะ มาบัดนี้ค่ะอันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งจากสวน <laughs> ข้างบ้านเลยเนาะแม่เนาะงามงาม
จ้า งามงาม
ผักบุ้งงามอีหลีอ่อนอ้วรั่วดีอยู่ค่ะ
อ่อนนี้
เดี๋ยวค่อยจะไปเก็บกินมากินกับก็ได้เด้อนะคะผักบุ้งนาเฮา
ไปเสียบ
ดูค่ะพุ่นนะ อ้วรั่วงามงาม อ่อนค่ะ
อ่อน
นี่ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนี่แซ่บไปเด้อพี่น้องกินกับข้าวปุ้นนะคะเมียดใส่เมียดเข้ากันเฮงเป็นผักบุ้งอันนี้เนาะแม่เนาะผักบุ้งจีนบ่เข้าเด้อค่ะ
เข้า จ้า กินเขา
เป็นผักบุ้งบ้านเฮานี่แซ่บคักมีใบหลายๆ
เอาอีตู้อยู่ในผมก็ยังไม่ได้ออกมา
เฮ้ยตัวยังไม่ได้ออกมาอันนั้นเป็นผักกินกับค่ะ นี่เมื่อเท้าเรียบร้อยละผักบุ้ง ทั่วไปเนี่ยค่ะ
ตัวมันจ้ะ
ทั่วก่อน อันนี้เขาจะเฮ็ดไว้เพื่อน้ำละค่ะเพื่อนาเทียนอันหมดไอ้ตักหมดอันเอ้ยหวยพร้อมเด้อค่ะเนี่ย ก็เลยเฮ็ดไว้นี่แหละ
เพื่อเครื่อง
มื้อนี้ก็อยู่นาน้ำกันกะ
กินน้ำ
เฮ็ดน้ำกินน้ำกันค่ะกินน้ำกันทุกมื้อแหล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้า
<laughs> ก็อยู่เป็นหมู่แม่น้ำละกะปกติเพิ่นก็อยู่นาเนี่ยแหละค่ะ
เพิ่นอยู่นาประจำจ้ะ
เพิ่นอยู่นาประจำ
ปกติเพิ่นก็อยู่พี่ตลอด
จ้าเพิ่นอยู่พี่ตลอดมีแต่เมื่อนอนบ้านกับสับเปลี่ยนกับไอ้ศักมานอนนาค่ะ
นอนบ้าน
แอมเสร็จแล้วเนาะค่ะเมียเท้า อืมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเมียเท้าค่ะเบิ้งค่ะในส่วนทั้งลุมก็จะมีกะลำเนาะค่ะคุณพี่น้อง <laughs> อืมมาได้อค่ะถามมากินน้ำข้าวปุ้นน้ำกันมื้อเนี่ยแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวเอาไปเบิ้งน้ำก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่ค่ะขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเฮาปรุงออกมาแล้วเนาะค่ะเตรียมมาตำเนี่ยพี่น้องเห็นบ่
จ้ะ
อย่าให้แม่อันใบปลาทูเด้อค่ะปลาทูนี่มาแยกเอาแต่เนื้อเด้อพี่น้อง
ใบปลาทูกันจ้า
นี่ค่ะมื้อนี้เอาสูตรน้ำข้าวปุ้นสูตรบ้านสาวเฉิมเนาะค่ะสูตรทำเองง่ายๆแบบสูตรลาวๆบ้านเฮาเนี่ยค่ะ อย่าให้แม่ใบปลาทูเสร็จแล้วสาวเฉิมสิมาเบิ่งบอกวิธีการปรุงเนาะค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะตำพริกก็ได้ค่ะระวังนะแม่ ระวังนะค่ะ ตำพริก พริกที่เฮาต้มล่ะค่ะที่จริงกี้เอาเด้อพี่น้องกี้เอาก็แซ่บไปอีกแบบนึง
อีเอาก็หอม
นี่เอาแม่ก็มาตำกระซ้ายก่อน
ฮะโอ้ ลืมเนาะ
กระซ้ายพี่น้อง กระซ้ายที่เฮาต้มนั่นล่ะค่ะ เพิ่นอ่อนแล้วล่ะ
อ่อนแล้วจ้ะ
เด้ บ่ หอมหอม อืม หอมดีเนาะค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ตำไปก่อนค่ะ
เอาใส่กัน
ค่ะตำพร้อมกันเลยเด้อพี่น้อง
กัน
กระเทียมกับหัวหอมค่ะ บ่ละเอียดหลายก็ได้เด้อพี่น้องสูตรนี้นะคะ
จ้ะ
เป็นตอนแบบว่าโคโลเคเลแน่ก็สดกินก็แซ่บพี่น้องเฮ็ดคือป่นง่ายๆคือแจ่วเนี่ยค่ะ
เฮ็ดคือป่นนี่แหละจ้ะ ตำง่ายๆ
เครื่องเพิ่นได้กันเป็นหอมเลยใส่ปลาเข้าไปเนาะ
จ้ะ
อั่วรั่วเข้ากันเลยเนี่ยค่ะ อืม ลูกแฮงมักเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่นะเวลากินแซ่บ หอม หวานดี ค่ะ ใส่ปลาเลยแบบนี้แม่
จ้า
ปลาเลยเด้อค่ะปลาเฮาหลายอยู่ดอกมื้อนี้พุ่นน่ะ
<laughs> สองเข่ง
ปลาซองเข่ง
หลายเติบอยู่
อ้วตัวดี
ตัวดี
อืม อืม พุ่นน่ะค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะเนี่ยแม่เนาะ
จ้า
เหลือเฮาเหลือแต่ตั้งตั้งหม้อใหม่บัดนี้ค่ะอีกรอบนึง
จ้า
เดี๋ยวตั้งหม้อกันนะค่ะ นี่ค่ะใส่ไปเลยเด้อพี่น้อง
ไปเลยจ้า
ที่เขาตำนั่นนะค่ะ
จ้า
หม้อเขาฮ้อนๆอุ่นๆอยู่และกะแล้วแล้วบัดเนี่ยเหลือแต่เพิ่นฟดแล้วเขาเนื้อเขาหนังกะเป็นแล้วแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
เครื่องออกเลยเด้อค่ะ
เครื่องเครื่องเขาก็สุกดีละ
เครื่องเขาก็สุกดีละคนนี่เบิ่งได้บัดนี้แม่ โอ้ เดค่ะได้น้ำข้าวปุ้นแล้ว
จ้ะ
คนดีอยู่เนาะแม่เนาะ
คุณดี ปลาทูสองเข่งอะคุณพอดี
เดี๋ยวรอเพิ่นสุกก่อนค่ะ ตั้งหม้อจากเบิดฟดบัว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 บัดนี้น้ำใสแล้วเฮาก็เอาเลยไปเนี่ยค่ะ โอ้พี่น้อง
โอ้โห
เบิ่งค่ะ สุกแล้วล่ะบัดนี้แม่
สุกแล้วจ้า
สีมแล้วแม่นบ่แม่
ซีมแล้วพอดีแล้วจ้ะ
อืมหอมนี่พี่น้อง
แซ่บแซ่บ
หอมอ่วนไปฮอดไก่เลยล่ะเนี่ยค่ะ
หอมหอม
คันมักเผ็ดก็ค่อยกัดบักพริกแซ่บเนื้อค่ะเนี่ย
จ้า
ไปพี่น้องปรุงกันมาเนี่ยค่ะลวกข้าวปุ้นกันนะค่ะ
ปรุงกันจ้า
มาค่ะไปเนี่ยพี่น้องลวกข้าวปุ้นกันค่ะกันนี่เด้อค่ะข้าวปุ้นก็มีสามสีเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า สามสี่จ้า
ข้าวปุ้นก็มีเนี่ยค่ะสีม่วงเป็นสีจากข้าวไรเบอรี่เนาะค่ะแล้วก็สีน้ำตาลเป็นสีจากข้าวกล้องแล้วก็สีขาวเนาะค่ะห่อหนึ่งก็สามสิบห้าบาทเด้อค่ะ
จ้า สีขาวจ้ะ จ้า
ก็สำหรับพี่น้องที่มักเส้นข้าวปุ้นที่เหนียวนุ่มแล้วก็เส้นยืดเส้นยาวดีเนาะค่ะตัวนี้เหนียวสะใจอีหลีเด้อค่ะแซ่บพร้อมปริมาณสองร้อยกรัมนะคะลวกออกมาแล้วก็สิได้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะมาพี่มื้อนี้สิลองเฮ็ดสูตรพิเศษนะแม่เนาะ
จ้า
รวมลวกลวกรวมเลยค่ะ
ลวกรวมเลยจ้า
สิบ่จะเป็นสีเด้อค่ะเพราะว่าเราลองเฮ็ดมาหลายอันบ่มันบ่มีหยังที่แตกต่างดอกพี่น้องแต่ว่าเสริมคิดอยากแบบ อยากลวกรวมกันซื่อๆค่ะเบิ่งทรงว่าตามสีแล้วเพิ่นสีเป็นสีใดออกมาน่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า
ออกมาสิเป็นสีใดก็เป็นตางาม อย่าให้แม่ลวกก่อนค่ะ นี่ ตั้งหม้อให้เดือดๆก่อนนะค่ะแล้วเอาเส้นลงเลยพี่น้องบ่ได้แช่ก็ได้ค่ะ
ทั้งสามแล้วเนาะ
ตามเลย โอ้เต็มหม้อ
เต็มหม้อดิ
เต็มหม้อเบิ่งเสริมไปค้นกันมาเนี่ยค่ะเนี่ยสิลวกแบบสามอันเลยนะค่ะ นี่พี่น้องลวกแบบนี้เลยนะค่ะประมาณห้านาทีถึงเจ็ดนาทีนี่แหละค่ะเฮาบีบเบิ่งกะเส้นนุ่มๆแล้วเฮาก็เอาเลยเด้อค่ะลวกเตรียมน้ำเย็นไว้เลยเตรียมน้ำเปล่านะคะเตรียมน้ำละลายไว้ก็จะแช่แล้วก็แม่นแล้วแล้วนี่ค่ะ ปึ๊ดเดียวเส้นเหนียวนุ่มบ่มีขาดเด้อค่ะรุ่นนี้ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเส้นใสเปียเลยพี่น้องเหนียวก็คีบใส่น้ำเย็นเลยเด้อค่ะเป็นสีผสมกันเลยค่ะแต่ว่าอยู่นอกกล่องสวยๆเด้อค่ะอืม อืมนี่เฮาลงห่อนเด้พี่น้องเดี๋ยวเสริมขออนุญาตตักบนความยาวของเส้นเด้อค่ะ ความยืด อึบบ่ต้องย่านขาดเลยพุ่นนะพี่น้องดูค่ะ ดูค่ะพุ่นนะ เดี๋ยวเราไปเราไปจับเส้นตอนที่ว่าเพิ่นบ่ห่อนก่อนเนาะค่ะจะเสริมเท้าก่อนเด้อค่ะ โอ้สีงามเนาะแม่เนาะ ดูค่ะพี่น้อง
จ้ะ
สีผสมเป็นสีรุ้งค่ะพุ่นนะ สวยสวย เบิ่งเสริม นี่เด้อค่ะบ่ต้องยากเด้อพี่น้องไปว่าเฮาอันต้มนะค่ะสีมันออกแบบนี้เลย อืม พอดี
แซ่บ
พอดีแซ่บ เอาแต่สิบ่มีขาดเนี่ยค่ะเหนียวดี เส้นนี้ห่อนี่ เนี่ยมันเฮ็ดจังล่างเพิ่นนั่นน่ะแม่มันเฮ็ดจังได๋ เฮ็ดจังซี่แหละเนาะเธอเนาะเฮ็ดจังซี่เนาะ มันก็มาเฮ็ดจังซี่ นี่ไป จังซี่ อืม
สี่
มันโหลดจังได๋ก็ได้ แต่ว่าประเทศเป็นหัวงามเลย
สะสมเป็นตัว
ที่ลูกที่แรกลูกก็เฮ็ดจังซี่แหละเป็นกอเป็นกอ
แห้งหัว แห้งหัวแห้งบ่งามหลาย
ลูกว่าสิเฮ็ดคือจังงั้นคือเพิ่นจับหัวนะ โอ้สีงามเลยพี่น้อง สามสีผสมกันค่ะ
สามสีผสมกัน
สามสีผสมกันกลายเป็นสีลุงสวยดีอยู่เนาะแม่เนาะ
สวยดี
หลายเติบค่ะพุ่นละสามโลกว่าพุ่นน่ะสามโล สามห่อกับสามโลเด้ นี่เดี๋ยวไปทาเดี๋ยวต้นนักเขียนแล้วก็ไปหวยไอ้สาดมากินน้ำ กูได้มึงข้ามเมียดเขาก็ได้ เต็มเลย หัวใหญ่ๆกัน อืม
สวย เฮ็ดหัวบ่เป็นสะสม
<laughs> เดี๋ยวจับหัวไปก่อนนะค่ะ พ่อมาเด้อเร็วเร็ว อืมมาเธอจากบาทเธอ
เอาสามบาท
ในหูดำสาวบาทนะคะ
ตัวเสียวจากบาทตัวเสีย
สี่สิบ
พิเศษแต่ว่าตัวเสีย
พ่อสี่สิบ
พิเศษ
พอแล้ว พอกันก็ได้
เธอว่าเป็นรูปอีหยังเนี่ยเธอ
รูปตากับรูปยิ้ม
บอยยิ้ม
ผมไปได้สามบาทหรือสี่สิบ
สาวบาทของเธอ
โอ้สามบาทสามตอน
มาเด้อมาเด้อ
ผักหลายปะจ้า
เอา
ทัวมันบ่
เน้นถั่วเทเน้นถั่ว
เห็นทัวเนาะค่ะอืมพี่น้องเบิ้งค่ะ อืม
เอกลักษณ์เดี๋ยวก็
นี่
นี
เสร็จ่ รู เอา
อ่า
เดี๋ยวก็เติมน้ำอีกเนาะค่ะเส้นกำลังเสียบค่ะเส้นลื่นๆเพราะว่าเขาจับหัวไม่ไหม้เนาะค่ะนี่ของในหูดำค่ะ
พอสี่สิบครับ
พอสี่สิบเอาต้องเอาซุ้มเสาสมสาว
<laughs>
<laughs> ปึ๊บ ครึบพอมักผักลาย
อืม
ถั่วก่อนโอ้โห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  มื้อนี้เย็นดีเมิดมือละค่ะ คุณน่ะมึงน้ำของคุณ ปึ๊บนี่ นี่ของพ่อ มาค่ะ
ครับนี่ของแม่ครับของแม่ครับ
แม่จักบาท สิบบาท
สิบบาท
สิบบาทได้เบิ้ลรอบสอง
มันก็เลยสิเบิ้ลรอบสอง
แม่สิบบาทค่ะ อืมผักอยุบีแล้วพ่อกับกะปิเด้ต้องกินผักกับกะปิแซ่บ
เดี๋ยวก็ยก
แล้วก็ยกเข้ากลางเลยอะ
เดี๋ยวก็ยก
มันก็ยกเข้ากลางเนาะ
เข้ากลาง
อืม
นี่ครับ
เออ
นี่ครับ
อันนี้ของสาวเสริมค่ะใส่ถั่วใหญ่เลย
โอ้ พิเศษเท่าไหร่นี่เด้อ
สามสิบบาทค่ะ
ไม่ นี่
สามสิบบาทเน้นผักค่ะ ขายผักเออขายผักซะ สาวเสริมนี่เน้นผัก อืมเอิญหมดลุงบุญละ เอิญหมดนาเทียนละ
เดี๋ยวมันก็ข้ามธงมาครับ
มันก็ขามตรงมา นี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะไปไปเนี่ยค่ะกินน้ำกันค่ะ มาได้ค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
ครับ
มาแล้วจ้า
กับปูนแซ่บ
คนแซ่บๆครับพี่น้องมาเด้อ
มาแล้วจ้า
ของโคกเตียงยุก เป็นดินยุกไปตอนเขานั่งนะ
จังหวะ
มาแล้วค่ะ
จังหวะขาพ่อเก่าเขายังอยากอยากรู้
อืม ไอ้ตัวเสื้อผ่อนแล้วจ้ะ
ไอ้ตัวเสนะ
เราสมเพิ่มน้ำไหมครับพี่น้องเพิ่มน้ำไหม
เอา พอแล้วสดกินกับข้าว อื
ว้า
ม
ว
อืม
แซ่บๆพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
แซ่บนี่ มาเด้อพี่ห้วย
อันนี้มาแม่มา
เด้อมาเด้อ พี่น้องสุกพี่น้องแซ่บ
ยังไม่ได้ดอกผักจ้ะ มันขุนหยาอยู่
เดี๋ยว ลืมสอบเลย
เนาะ
เดี๋ยวสองเลย
กินมันก็มูเลยมูใส่สองใส่สอง
อืมนี่แหละมันจะมาใส่
มูเห็นมูใส่สองเลย
เออลวกใส่กันกับสีงามเด้อพี่น้อง
เอาผมเสียหอยแกงมาเถอะ
อืม เครื่องผักเขาก็แน่นเดียว นี่หมดแล้ว
อีกอยู่สวนเท่าไรบ่เนี่ย
อืม
อืม
นวดๆเลยพี่น้องเออ
เอามามา
อยากคือ อดเอาก่อน
เอาตัวไปติดสอบนั่นแหละ
เดี๋ยวน้ำแซ่บเลย
พอดังนาเนาะ
น้ำแซ่บเลย เพิ่มน้ำนะ
น้ำเพิ่มน้ำกันเนาะ น้ำแซ่บ
น้ำแซ่บ
หืม น้ำแซ่บป่ะ ปลาตะป่านี่มันบ้าง
เอาผมแดงน้ำ
อืม อืม ก็ละมักน้ำลายด้วยนะ แซ่บไปดิ
เวลาสดพอเขามัน
ต้นหอมค่ะ ในเงินนั้นไม่เห็นจะคน
ที่เหลือก็ว่า อืมเนี่ย
เดี๋ยวนี้
อืม
มาเด้อจ้าแซ่บแซ่บ
ว่าเจ๊มาโดดแล้วนะแม่เนาะ
จ้า
มันน่าอยากทำมือเลยอีก ใส่ลูกชิ้น
บ่เผ็ดไป
อืม บ่เคยพอ
ฝากมาฝาก
เอาน้อยเท่านั้น
พ่อก็จะว่าคือลูกนะ พริกบะเผ็ดพริกสมๆ อืม พริกอุ่นใจดีค่ะ
ยังเก็บจะมองตาโต
อืม หมดความว่า
หมดของม้วนอย่างเป็นจ้ะ
ตบแซ่บแบบขอบคุณเป็นเหมือนเนาะ
เมื่อนี้ก็ให้เฮ็ดเวียกช่วยกันค่ะ อืมไม่ได้ให้พี่น้องเบิ่งนี่เนาะ
มันไม่อยากนะครับ
อืม น้ำมันยาว
มันไม่อยากนะ
ต่อข้อหัวออกมาอีกค่ะ ย้ำแรงมาให้เพิ่นมานอนอยู่กลางเริ่มถึงแล้ว คือเพิ่น
นี่ก็เพิ่นจ้ะ
อืม ค่ะเลยก็ เบิ่งอยู่บ้าง
เอามาละ
อืม ง่ายจุดหนึ่งบ้าง อืม
น้อย
อืม
น้ำใส่ เบิ้ล
โอ้ยพี่น้องลองเฮ็ดสูตรนี้กินแล้วค่ะแซ่บค่ะ กินยังไงก็บ่เคยเบื่อแน่นอนแม่นะสูตร
จ้ะ
สูตรง่ายๆ
น้ำป่นผู้เพิ่นมักน้ำป่นมันแซ่บเลย
ปนละล่าเนี่ยค่ะบ่มีหยัง
ละ ผู้เพิ่นมักน้ำกะทิก็มี
แต่ว่าเฮาก็แซ่บหมดหั่นล่ะ แต่ว่าสูตรนี้มันว่าเป็นง่ายกว่าหมู่
คนมาเจ็บมันหลายแล้วนะ
อืม
แล้วเขาก็มักน้ำข้นอีกนะ
สูตรตีนไก่กับแซ่บเนาะแล้วนะ
แซ่บไหม ถึงมันนะ
เหรอ
ยิงนะครับ
โอ้
ไปเลยไปเลย
เอาที่บ่เอาเตี้ย
อืม ค่อยไปลวกอีกก็ได้ค่ะมีอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ยังเหลือหลายอยู่ดอกกินหมดทุกคน
จะได้น้ำมันออกมา เปิดมาเลย
ไม่ได้เบาบาทแล้วพี่น้อง ลวกข้าวปุ้นใหม่ๆแล้วต้มเส้น ต้มหัวหอมใส่กระชายแล้วก็ เอาน้ำไปแดกเสริมใส่ไปรสแซ่บ
เดี๋ยวไม่ได้
จ้าจ้า
เอาแม่
โอ้ มัน
อืม
เอาที่สิบมันยังเบิ่นอีกเจ้
สรุปนี่ยังสองเลยนะเบิ้ลสองละ แซ่บค่ะ ถ้าไม่ได้การบอกพริกก็สิคักเนี่ย
เอาไป แล้ว
อร่อยนิดหน่อยเนาะ
เฮ็ดกับมีส่วนเนี่ย
อืม เนี่ย
เป็นพริกแดง
อืมพอแล้วเหรอ พอละ
อืม
ยังเหลือความเผ็ดอยู่อ่ะ
ยังมีหินอยู่เหรอดูเลย
ได้หน่อยเดียวได้หรอแม่เนาะ
สับครับพี่น้องมาเลยพี่น้อง
คือมัก
<laughs>
หามัก
ผมซ้ำไปเสียจะได้เปิดอีกอยู่พี่น้อง
พ่อมือเล็ก พ่อพ่อมือไหน ติดตัดผมอ่ะ
มันใจก็ได้เอ้ย มันจะไป
<laughs>
นี่ยังติดอยู่เดี๋ยวลูก
พ่อจะเป็นหนูร้องยาครับ
ตัด
พอแหละจะเสริม สองถ้วยละ เอาอีกบ้าพ่อ มา มาพ่ออีกค่ะ
อืม เป็นกระมวล
แซ่บพี่น้อง
คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องให้พ่อกินต้อยกันหน่อยค่ะซึ่งในก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อค่ะ หาพี่น้อง นี่แหละเอาสูตรของแม่มา
จับแซ่บ
สูตรอันน้ำข้าวปุ้นน้ำป่นค่ะคุณน้อง เล็กตั้งหลาย ข้าวปุ้นเดี๋ยวเอิ้นวันนั้นเฮียนมากระลวกอีกแล้วค่ะ คุณอาบน้ำกันเหลือเต็มหม้อเลยพี่น้องคุณ วันนี้เอาเห็ดหลายอยู่ค่ะ คันพี่น้องมาสูตรนี้กับต้นไหนก็ลองเบิ่งเนาะค่ะสูตรแม่หาเห็ดง่ายๆแหละค่ะแค่เติมนิดๆหน่อยๆก็แซ่บแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จะขอไว้สักนิดแหละแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
น้องจำสวัสดีครับ
จะเสริมหาพี่น้องเด้อค่ะ